เด็กหลังหมด
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้คือเรากำลัง
มาเบิ่งเด็กหลัง
อ่านหนังสืออยู่นะคะ
ฮะ
อุ้ย อย่าติงอย่าติง
ไว้ฟ้องไทยตกลาว
ตอนนี้ก็คือเรากำลัง อ่านหนังสืออยู่ครูให้ทำนะ
สะเทือนใจนั้นทุกคนต่างงุนงงสงสัยไป
คนนี้ขยันมาก
ต่างๆนานา
นี่นะคะ
ใครกันเนี่ยโหดร้ายจริงๆไม่เคยเห็นหน้าเลย หรือว่าจะเป็นปลัดคนใหม่ที่มารับงานแทนปลัดคนเก่านะ
อ่านหนังสือ อุ๊ย
อาจจะใช่
มันทำไมมันเหี่ย
เพราะปลัดคนเก่าจะเพิ่งจะย้ายไป
โคตรดีเลย
ไหนมันเหี่ยก็พอเด้อ
อุ้ย
สงสัยข้อสงสัยกระจายไปทั่วหมู่บ้านเก่งกะ
ยิงเอ๋ยอ่านหนังสือดีมากค่ะ ทุกคน
เต้นอย่าง
ตอนนี้คือเรากำลังรีวิวอยู่นะ
รวดเร็ว ทุกคนมาฟังนะ
ไปดูก่อน
คือเรื่องทั้งหมดเนี่ยค่ะถ้าไม่รู้เรื่องเลยเวน
เดี๋ยวนะ โอ้ย
แล้วเรียกมาฟังทำไมฟะ
ตั้งใจอ่านมากเลย เด็กหญิงนี่ทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
ผู้คนต่าง
ทำอะไรคะ
ว่าสถานที่ใด
บอกหน่อย แนะนำตัวรายงานตัว
ไม่
รายงานตัวหน่อยค่ะ
หมู่บ้าน
รายงานตัวหน่อยค่ะ จะเอาไปลง YouTube
บอ ยังกดบัตรคนใหม่น่าจะย้าย
โอ้ย
จิมก็แนะนำชื่อตัวเองค่ะ
มา
แนะนำตัว
ไม่
เร็วๆเขาจะลง YouTube
ใช่ ต้องใช่สิไม่งั้นจะเป็น
อ่า
ชื่อมาลี
ใครได้ล่ะ
อายุเท่าไหร่ 12เรียนหนังสือเก่งไหมปานกลาง ไม่ได้หนังสือจากคนเลยนะคะ
เราต่อไปเรียกการรับของชาว
ได้
ไม่ได้หนังสือจากคนเลยในนี้
บัตรของอ่านออก
จะว่า
ใช่ เราก็อ่านไม่ออกคนนั้นก็เพิ่งมานะคะ
ของชาวบ้าน
โอ้โหเขาเพิ่งมาเรียนนะคะ
ชาวบ้าน ตามประเพณีอย่าลืมกันนะไอ้กิ๊กไอ้ไม่ใช่เอ้ยไอ้
ก็หญิงเอ๋ยก็ยัง ทุกคนเราต้องปิดแฟลชไว้นะคะว่าเขาพูดคำหยาบ
อ่านไหมอ่านไหม
คนนี้ลั่นเลยค่ะลั่นโรงเรียนเลยคนนี้
แต่งงาน
ก็
เ
เดี๋ยวค่อยไปรีวิวต่อนะคะเดี๋ยว
อ
อุ้ยแล้วขออภัยนะคะ ต้องปิดแฟลชไว้
อยู่นี่ใคร
แล้วพระบิดา พระบิดา พระบิดา
ไก่ได้แล้วไก่ทำไมมันเป็นสีแดง